สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายขายรถยนต์มือสองนะครับ ขายรถสวยๆ ขายรถปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆแบบนี้แหละครับ ขายอยู่ที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี ขายไม่มีวันหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นมาเจอกันได้ทุกวัน หรืออยากไม่สะดวกเข้ามาที่เต็นท์เราก็ 094-556-1036 เบอร์นี้มีคำตอบให้พี่เรื่องรถยนต์มือสองอย่างแน่นอน และเหนืออื่นใดพี่รถใหม่ๆรถสวยๆแบบนี้ไม่แค่ 18,000 กว่าโล พี่เป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากเพียงแค่พี่ไม่ติดเครดิตอะไร หรือมีปัญหาอะไรโทรกิ้งก้างหาต่าย สอบถามต่าย เดี๋ยวเราให้คำตอบให้คำปรึกษากันที่สำคัญ MC อยู่เส้นลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีมาได้ทุกวันติดต่อต่ายได้ทุกวันนะครับมาเดี๋ยวเราพาชมรอบคันชมตัวรถคันนี้จดทะเบียนปี 2022 นะครับ 18,800 โลได้เนี่ยแหละครับไปเดินชมกัน และที่สำคัญคันนี้สีพิเศษมากสีเทา ใครที่หารถ ISUZU Highlander เครื่อง 1,900 ซีซี 150 แรงม้าแบบนี้ เรามีหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะขาวเทาดำแดง โอ้โห มีแทบจะหลากหลายสีมาก เพราะฉะนั้นเราเป็นโชว์รูม ISUZU ย่อยๆ ในย่านลำลูกกาคลอง7เต็นท์รถยนต์มือ 2 แบบนี้เลยดีกว่า เพราะฉะนั้นคันนี้เทาลัมโบ Highlander ปีจดทะเบียน 2022 สวยๆ แบบนี้ เลขไมล์ก็น้อยด้วย 18,000 กว่าโล พี่เป็นเจ้าของได้ไม่ยาก เพียงแค่พี่มีเงิน 9 บาท 9 บาทในที่นี้คือจบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนภาษีประกันภัยพรบ หรือแม้กระทั่งเงินดาวน์เราใช้แค่นี้พอ แต่ถ้าพี่มีมากดาวมากมีน้อยดาวน้อยซื้อสดซื้อผ่อน โทรปรึกษาต่ายได้พี่ 094-556-1036 มีคำตอบให้พี่แน่นอน เฉพาะเรื่องรถยนต์มือ 2 แบบนี้เลยเนี่ยแหละครับเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับ ABS Airbag ทุกอย่างมาจากโรงงาน ISUZU ทั้งสิ้น ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกกันชนอะไรต่างๆ บันไดแม็กไลเนอร์ มาเต็มใช้คำนี้แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับ ที่สำคัญวิทยุจอกล้องมองหลัง มีมาด้วย ไม่ผิดหวังและที่สำคัญซื้อรถกับต่าย สมหวังแน่นอนพี่ สมหวังไหมครับ สมหวังสิครับ อย่างนี้แหละครับมาชมได้เลยที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี หลักอัตราที่ต่ายจำหน่ายอยู่ที่ 579,000 บาทพอพี่ 579,000 บาท มีส่วนลดให้ มีของแถมให้ มีน้ำมันให้ ใช้เงิน 9 บาท ภาษีพรบประกันภัย ค่าจัดค่าโอน จบแค่ 9 บาท พอไม่มีตุกไม่มีติกในราคาจำหน่าย 579,000 บาท ใช้เงิน 9 บาท ผ่อนอยู่ที่ 10,900 บาท ระยะเวลาผ่อน 7 ปี 094-556-1036 มีคำตอบให้พี่แน่นอน เพราะฉะนั้นติดตามช่องทาง YouTube ช่องนี้ให้ต่ายสักนิดนะครับ หรือแอดไลน์เบอร์โทรต่ายได้เลยครับผมวันนี้ต่ายไปพร้อมกับ ISUZU สีเทาปีจดทะเบียน 2022 579,000 บาท 9 บาท 10,900 บาท 7 ปีครับผม